นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้ต่อเลยนะครับโอ้โหลิเวอร์พูลตาผึ่งเลยนะครับลิเวอร์พูลอาจจะเตรียมเดินหน้าก็ได้นะครับตอนนี้เนี่ยคริสเตียนพูลิซิชครับยอมรับว่าอยู่เชลซีเนี่ยไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่แล้วนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลครับยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยอาจจะเริ่มมีความหวังก็ได้ครับในการกระชากตัวคริสเตียนพูลิซิชนะฮะดาวเตะทีมชาติสหรัฐอเมริกาของเชลซีเนี่ยมาร่วมทีมครับหลังจากตัวนักเตะเนี่ยยอมรับว่าอยู่กับทีมสิงห์บลูเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขนักเท่าไหร่นะฮะตามการรายงานจากเว็บไซต์ thesun.co.uk ครับเมื่อวันศุกร์ที่ 3 ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ พูลิซิชก็เปิดปากยอมรับเองเลยนะว่าต้องการลงสนามให้มากกว่านี้หลังจากในตารางฟุตบอลตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยได้เป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับเชลซีเนี่ยแค่ 13 เกมเท่านั้นโดยกล่าวในการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวระหว่างการเข้าแคมป์ทีมชาติสหรัฐอเมริกาว่า เขาบอกว่า แน่นอนนะว่าตอนนี้เนี่ยผมคงโฟกัสกับสิ่งที่ผมต้องทำและผมก็ตื่นเต้นมากที่ได้มาที่นี่ผมยอมรับนะว่าอยากลงเล่นให้มากกว่านี้ผมอยากลงสนามมากเท่าที่ผมจะทำได้เพื่อที่จะได้รักษาระดับฟอร์มการเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่องและรักษาความฟิตให้ดีที่สุดด้วยนะครับ ผมเนี่ยคิดว่าผมยังมีเกมให้เล่นอีกเยอะแต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ผมพยายามทำงานหนักเสมอเพื่อให้ได้เป็นตัวจริงกับสโมสรและเพื่อให้ตัวเองเนี่ยฟิตสมบูรณ์เท่าที่จะทำได้นะฮะและเล่นให้กับทีมชาติได้ดีนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานข่าวจากเว็บไซต์ dailystar.co.uk นะระบุว่าเจเกนคล็อปเนี่ยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลครับ มีความคิดเห็นที่จะดึงพูลิซิชเนี่ยไปเสริมแนวรุกนะฮะเพื่อทดแทนตำแหน่งของซาดิโอมาเน่ แต่ที่กำลังจะอำลาสิงห์บลูขออภัยครับ ตำแหน่งของซาดิโอมาเน่นะครับที่กำลังจะอำลาถิ่นลิเวอร์พูลไปนะครับไปร่วมทัพไบเยิร์นมิวนิกแต่เมื่อดาวเตะชาวมะกันเผยท่าทีออกมาแบบนี้เนี่ยแผนการซื้อขายนักเตะเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ในอนาคตนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะดึงคริสเตียนพูลิซิชมาก็ได้นะครับถ้าเอามาแทนตำแหน่งของซาดิโอมาเน่ถ้าพูลิซิชเผยออกมาแบบนี้ก็อาจจะมีมูลความจริงเข้ามาได้นะครับว่าอาจจะย้ายไปลิเวอร์พูล มีการย้ายสลับขั้วอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับยิ่งไม่มีความสุขกับเชลซีแบบนี้นะครับเพราะอยู่นู่นตำแหน่งมันทับกันสำหรับพูลิซิชนะครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณนะครับที่รับฟังครับในช่วงเย็นแบบนี้หน่อยนะครับขอบคุณครับ